สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแฟนเก่าเดินผ่านหน้าบ้านฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย ขึ้นไปเล่นคอมบนบ้านดีกว่า หรือว่าจะออกไปกินข้าวดี ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจไป งั้นขอเล่นโน้ตบุ๊กตรงนี้ก็แล้วกัน โอ๊ยเฮ้ยจะนั่งผมไม่เล่นแล้วโมโห ไปสูดบรรยากาศข้างนอกดีกว่า บรรยากาศสดชื่นมากเลย โคตรสดชื่นอ่ะ โอ้ย แฟนเก่าเดินผ่านหน้าบ้านฉัน แล้วยังมายืนหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านฉันเอง ไอ้ผู้ชายแล้ว ผู้ชายแห่งซวยเอ้ย ฮะฮะฮะใครด่าวะ มีคนด่าฉันเหรอ วิววิว สาว ว่าไงจ๊ะพี่สาย ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายเฮงซวย เออแล้วผู้ใดด่าคอยนะที่นี่นะ ไอ้ผู้ชายแล้ว ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ มีแฟนอยู่แล้วยังจะไปหาแฟนเพิ่มอีกหรือไงฮะ ผู้ชายเลวเลวที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลย เออแล้วใครด่าฉันน่ะผีด่าฉันเหรอ เงยขึ้นมาด้านบนสิ เออ เอามิน มินด่าฉันเหรอ ใช่ทำไมไอ้ผู้ชายเลว ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ ด่าผมทำไมอ่ะ ก็คุณอ่ะเจ้าชู้ไม่รู้จักพอไง อ้าว ก็มาเรื่องของผม ผมเลิกกับคุณไปแล้วนี่ โอ้ยฉันก็ตะโกนให้ผู้หญิงคนอื่นๆรู้แล้วจ้าว่าคุณน่ะเจ้าชู้มาก ไอ้ผู้ชายเลว คบผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า วันหนึ่งอ่ะ พาผู้หญิงมาบ้านไม่รู้จะกี่รอบ จะกี่คนมาบ้านดู เฮ้ย หัว ร้อน เฮ้ย เลิกกันไปแล้วอย่าวอแวสิ คุณน่ะวอแว เดินมาหน้าบ้านฉันทุกวันเนี่ย เขาเรียกว่าไม่วอแวเหรอ เออ ก็คิดถึงอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ คนมันคิดถึงอ่ะ ว้า ก็ไม่ได้อะไร คิดถึงมันก็เรื่องของคุณค่ะ ฉันไม่เกี่ยวจ้า เอ้ยคุณนั่นแหละเจ้าชู้ คุณก็เจ้าชู้เหมือนกันนั่นแหละหลอกผู้ชายไปสักกี่คนเอ้ยพอ เหนื่อย เจ็บคอ คอแห้ง พอแล้ว นี่มันเย็นแล้ว ทะเลาะกันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วพอพรุ่งนี้ค่อยมาทะเลาะใหม่ เออพรุ่งนี้เจอกันที่เดิมคอยดูฉันจะไม่ยอมแพ้คุณแน่เออไปเลยกลับบ้านไปเลย ไปเฮ้อไอ้ผู้หญิงเจ้าชู้ กลับบ้านดีกว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นฮะ โมโหเว้ยโมโห จากคิดถึงกลายเป็นเกลียดละ ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ ฮะ ยังมีหน้ามาผ่านหน้าบ้านฉันอีก เจ้าชู้แล้วไม่ยอมรับ ชายทุกคนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ ฮะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บหมวบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย